โอเค สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผม SATURN กับเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะ แต่วันนี้เราไม่ได้เล่นเกม Minecraft ครับ วันนี้เราอยู่กับโปรแกรม Worldpainter หรือว่าโปรแกรมสร้างแบบแบบรวดเร็วสไตล์เรานั่นเอง โอเค เราเข้ามาที่หน้า Worldpainter เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีลิงก์โหลด มีอะไรอยู่ด้านล่าง description นะครับ สามารถเข้าไปแล้วก็โหลดมาได้เลยง่ายๆครับ กดโหลด กดเข้าไปกดติดตั้ง มันก็มาให้เลยครับ แล้วก็เราจะได้โปรแกรม Worldpainter มาเลย ง่ายๆครับ ผมจะขอไม่พูดอะไรมากเรื่องอันนี้นะ แล้วก็พอเข้ามามันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ อ่ะ เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาแบบนี้ แต่ว่าไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ยเราจะยังไม่ใช้มันครับ เพราะว่าขอบมันเล็กมาก สุดขอบแบบได้ไวมากครับ สร้างแบบนี้เดียวก็ตันละ ผมจะไม่ใช้มันนะครับ เราไปกดสร้างใหม่ที่ตรงเอกสารตรงนี้เลยครับ ก็ตรงข้างล่างคำว่าไฟล์นะ create new world นะครับ หรือ control N นะ มา เราใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมจะเป็น test แล้วกัน test map นะ อันนี้เป็นเวอร์ชันของเกมครับ ผมจะเลือกเป็น หนึ่งจุดสิบห้า นะ การสร้าง หนึ่งจุดสิบห้า นี่ น่าจะไปถึง หนึ่งจุดสิบหก หนึ่งจุดสิบเจ็ด น่าจะเล่นด้วยกันได้ครับ ก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันนะ เพราะว่าเวอร์ชันล่าสุดมันอัปเดตไม่ทันนะครับ แล้วก็มาที่ Dimension ครับ ปรับให้เป็น หนึ่งพันสี่สิบ เอ้ย หนึ่งพันยี่สิบสี่ อย่างนี้นะ ส่วนอันนี้ก็ปรับเป็น แปดร้อยเก้าสิบหก อันนี้แล้วแต่คนครับว่าจะสร้างใหญ่ขนาดไหน แล้วก็มันมีใหญ่กว่านี้อีก แล้วแต่คนครับ แต่ผมเอาแค่นี้พอ แล้วก็แค่นี้แหละครับ เสร็จกดสร้างกด create ได้เลย เราจะได้ world ที่ใหญ่กับการสร้างของเรามาแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นเลยครับ มาเรียนรู้โปรแกรมกันก่อน อ่ะ แถบซ้ายบนตรงนี้นะครับ อันนี้คือปรับให้มันขึ้นลง หรือว่าเป็นพื้นดินขึ้นลงเนี่ย ตามใจของเรานะครับ กดคลิกขวาเพื่อมีการลง กดคลิกซ้ายเพื่อเพิ่มพื้นดินขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการใส่น้ำดูดน้ำออก โดยการคลิกขวาดูดน้ำแล้วก็คลิกซ้ายใส่ครับ อันนี้ก็ใส่ลาวาครับ เหมือนกันเลย เหมือนกับหลักการใส่น้ำเลย อันนี้เป็นการเพิ่มบล็อกดินเข้าไปแทนที่บล็อกอื่นๆนะ บล็อกไม่ใช่บล็อกดินครับ บล็อกอะไรก็ได้แทนที่บล็อกอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญอยู่เหมือนกัน สามโปรแกรมนี้ สี่โปรแกรมนี้สำคัญมาก แล้วก็อันนี้เป็นการปรับ smooth ก็แล้วแต่คนครับ แต่ผมว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ <coughs> แล้วก็ตรงนี้เป็น layer อันนี้เป็น terrain คือพื้นที่ที่เราจะใส่ เราจะเลือกไว้อะไร อันนี้เป็น biome ที่เราจะใส่ ผมแนะนำให้ใส่ตอนที่เราสร้างแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาเลือกใส่กันทีหลังก็ได้ที่ตรงนี้นะครับ layer อะไรนี่เดี๋ยวผมไปพูดถึงกันอีกทีนะครับ แล้วก็ตรงขวานี่ครับ ข้างขวานี้จะเป็นดินสอระบายครับ อันนี้จะเป็นแบบเก่าที่เขาไม่ได้ให้อะไรอะไรเรามาเลยครับ เป็นของโปรแกรม Worldpainter แบบ default ไปเลยนะ ไม่มีอะไรให้เราครับ มีแค่เครื่องมือธรรมดาธรรมดาครับ เราไม่อยากใช้นี้ครับ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไอโปรแกรมอันนี้มานะ มันจะเป็น Custom Brush ครับ หรือว่าดินสอแบบ custom โดยการใส่เข้าไปก็ง่ายๆเลยครับ ก็แค่เข้าไปที่เราโหลดมาปุ๊บ เราเอาอันเนี้ยเข้าไปในเอกสาร กดเข้ามากดลากมันเข้าไปในโปรแกรม Worldpainter นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะยังไม่สอนนะมันยุ่งยาก มันจะดู เทอะทะไปนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากให้สอนเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาทำให้อีกทีครับ ถ้าเกิดคนไม่เข้าใจวิธีการใส่จริงๆนะ โอเค ต่อมาครับ ไอ้ข้างล่างจะเป็นการปรับอะไรก็เดี๋ยวเราไปสร้างแมปแล้วเรามา เรียนรู้กันอีกทีหนึ่ง เข้าสู่ขั้นตอนการสร้างแมพครับ เราก่อนอื่นไปกดที่ไอ้ขึ้นลงนี่ก่อนเลยครับ แล้วก็ ขยายคลิกขวา ของผมจะสร้างเป็นเกาะร้าง ผมก็ดูดน้ำ เอ้ย ดูดพื้นดินออกนะครับ แบบนี้ ไม่ทันใจเราก็ปรับให้มันร้อยหนึ่งเลยก็ได้ครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนนี้เกาะเรายังไม่ดีอะไรมากนะครับ โอเค เราก็ปรับให้มันลงไปก่อน โอเค มาเริ่มกันจาก ตรงนี้เลยครับ ผมจะทำเป็นภูเขาไฟ ผมก็ทำการปรับมันขึ้นมาครับ คลิกซ้ายปรับมันขึ้นมาให้สูงสูงสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับ แบบนี้ โอเค เรามาปรับตรงนี้ด้วย อันนี้คือผมจะทำภูเขาไฟนะ เรายังไม่รู้พื้นที่เราก็กดมาตรงวิวครับ แล้วก็กดไปที่ Show สาม ดี View ก็ได้ครับ จะขึ้นมาอย่างนี้นะ โอเค ผมจะเอาภูเขา ภูเขาไฟสูงแค่นี้ก็พอนะลิ้นพัน ภูเขาไฟสูงแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็เพิ่ม slope นิดหน่อยนะ หลังจากนั้นก็ smooth ไปสักนิดนึงครับ ให้มันดูเป็นแบบนี้ แล้วก็เลือกมาที่ขึ้นลงนั่นแหละครับ แล้วก็ ขยายให้มันเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ครับ แล้วเราก็เข้าไปดูมัน เข้ามาดูภูเขาไฟของเรา แล้วก็ดูด ดูดดินออกครับ ของผมจะเป็นภูเขาไฟปล่องเล็กๆนะ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ ก็จะทำประมาณนี้แล้วกัน บางคนที่เขาก็ทำเป็นปล่องใหญ่ได้เลยนะครับ แต่ผมก็จะสอนทำเป็น ประมาณนี้นะ เพราะว่าผมต้องใช้เวลาในการทำนานถ้าเกิดปล่องใหญ่ แล้วก็ เราก็จะได้เป็นภูเขาไฟแบบนี้มาละ โอเค ต่อมาครับ เราต้องการที่จะทำให้ภูเขาไฟมันมี detail มากขึ้น เราก็กดไปที่ดินสอ custom ที่เราเอามานะครับ แต่จริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีก ผมลากมันมา มันได้แค่นี้ไม่รู้ทำไมนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้เราเลือกไปที่หินแล้วนะ ตรงคำว่า terrain นะครับ แล้วก็ใส่หินเข้าไปแทนที่ไอ้พวกบล็อกอะไรพวกนี้ไปเลยครับ โอเค เราใส่มาได้ประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น cobblestone ครับ มันจะเป็นภูมิประเทศที่สลับกับ stone ธรรมดานะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดินบ้างครับ เราต้องการให้มันมีดินสักหน่อยหนึ่งอยู่บนภูเขานะ ก็ใส่ไปมั่วๆเลยครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยภูเขาไฟของเรา แต่เรายังไม่มีลาวาเป็นภูเขาไฟ เราไปคลิกที่ลาวาครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายใส่เข้าไปเลย อ่ะ ตอนนี้คือผมใส่เกินนะครับ ก็กดกลับมา แล้วก็กด สาม ดี View ดู โอเค ลาวาเราประมาณนี้ครับ ผมจะเอาแค่นี้แหละ อ่ะ เป็นลาวา ต่อมาครับ เราจะใส่บล็อกดินบนเกาะให้หมดนะ เราไม่อยากให้มันมี อ่ะ สโนว์โชว์ ว่าไงวะ <laughs> โอเค เราไม่อยากให้มันมีทรายอยู่ข้างบนพื้นดินนะครับ แล้วก็กดไปที่ปากกาตรงนี้ แล้วก็เติมดินเข้าไปใส่แทนที่ทรายได้เลยครับ อ่า ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใส่เข้าไป ผมจะพยายามสอนให้ละเอียดแต่รวดเร็วมากที่สุดนะครับ โอเค ภูเขาไฟเราเสร็จไปแล้ว เรายังไม่ต้องไปยุ่งแล้วครับ เรามาตรงนี้ต่อ ผมจะปรับมันเข้ามาแบบนี้เลยนะ เพราะว่าผมจะทำการสร้าง สองเกาะแบบนี้ ไม่ไม่ไม่เป็นเกาะเดียวก็ได้ครับ อ่ะ เกาะเดียว เกาะเดียวแต่ว่าเราจะทำให้มันมีหนองน้ำด้วยครับ เรามากดที่ add below ลบไอ้สองร้อยห้าสิบห้าออกไปเลยครับ เราตั้งระดับของพื้นดินให้เท่ากับระดับน้ำครับ ผมจะเอาเป็น หกสิบสอง เพราะว่าระดับน้ำผมอยู่ที่ หกสิบสอง แล้วก็ใส่ดินเข้าไปเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่า มันก็จะใส่มา แต่ว่าตอนนี้มันใส่ดินเยอะเกินไป เราก็ลบออกไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่เข้ามาหน่อยนึง อ่า ใส่เข้ามา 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 เสียงเมาส์ผมดังไปขออภัยครับ เพราะว่าเมาส์ผมมันเป็นเมาส์ไม่ได้เก็บเสียง เมาส์ดังมาก โอเค เราให้มันจำกัดมันไว้แค่ หกสิบสอง y หกสิบสอง มันก็จะใส่แค่ y หกสิบสอง แบบนี้นะครับ ต่อมาเรา เดี๋ยวก่อน ผมเพิ่ม detail แป๊บหนึ่ง ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอเค ตรงนี้ด้วย อ่า เป็นเกาะกลางน้ำไปเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราติ๊ก add below ออกนะครับ add all below ออก แล้วเราก็มาใส่เป็น detail slope ให้มันดูแบบดีๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ข้างๆเราก็ใส่ดินเข้าไปนะครับ แล้วเราค่อยมาปรับ smooth ทีหลังก็ได้ ไม่เป็นไร อ่ะ แบบนี้ แล้วเราก็มาปรับ smooth แบบนี้ครับ ปรับ smooth ไปเลย เสร็จปุ๊บ เราอยากให้ตรงนี้เป็นทรายครับ เพราะว่ามันเป็นริมหาดนะ เราก็ไปคลิกที่ทรายครับ หาทรายดีๆเนี่ยไม่ใช่เป็น sandstone นะครับ อ่า อันนี้เป็น sandstone อ่ะ ตรงนี้เป็น sand อ่ะ sand คือทรายนะครับ แล้วก็มาใส่ โอเค เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับ biome ไม่เรียกว่า swamp ดิ มันก็เชิง swamp ครับ แต่ก็อยู่ใน jungle อีกทีหนึ่งนะ แล้วเราก็เรียบร้อยครับ ตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เรามาใส่เป็นขอบเกาะกัน เขาเรียกว่าชายหาดใช่ไหม เออ ชายหาด อ่า เรามาใส่ตรงชายหาดกันเป็นทรายเข้าไปครับ เพราะว่าชายหาดมันก็เป็นทรายอยู่แล้วนะ อ่า แล้วผมจะทำข้างหน้าเกาะให้มันเป็นทรายดีๆด้วย แกะ อ่า เป็นหกสิบสองแบบนี้ ผมก็เรียนรู้มาจากฝรั่งอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาทำ เราจะได้กรอบแบบนี้ แต่ว่ามันยังไม่มี detail นะตรงทราย แล้วก็ขยับมันเข้าไปแค่หน่อยนึง ประมาณนี้ครับ ดูเหมือนกับน้ำเซาะบ่อยมากจนทำให้มันเป็นแบบนี้ โอเค จะได้มาเป็นแบบนี้ครับ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยละ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ ผมจะยังไม่ลง detail ด้านอื่นนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ detail หลังภูเขากัน อ่ะ ตรงนี้ใส่เป็น stone เข้าไปก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นขอบเกาะนะ ขอบเกาะฝั่งภูเขานะครับ ก็ใส่เป็นหินเข้าไปก็ได้ครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเบื่อสภาพอากาศแบบทรายชายหาดทรายก็ ตรงชั้นๆก็ใส่เป็นหินเข้าไปครับ หลังจากใส่หินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็มาใส่หิน cobblestone เข้าไปเพิ่มเข้าไปนะครับ ให้มันดูสวยขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ใส่ลวกๆไปเลยครับ cobblestone ปนกับหินธรรมดา ยังไงมันก็สวยครับ ถ้าเกิดเราใส่ไปด้วยกัน แล้วก็ใส่ลวกๆไปเลยเอ้ย มีพลาดนิดหน่อย ไม่เป็นไร ช่างมัน อ่า ได้ประมาณนี้แล้วครับทุกคน แล้วเราก็ซูมออกมาดูภาพมุมสูง อ่ะ ผมจะพอแค่นี้ละ อันนี้คือเสร็จสำหรับผมแล้วนะครับ แป๊บเดียวใช้เวลา สิบ ยี่สิบ นาทีเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เรามาเพิ่มไบโอมกันครับ อ่า ผมจะใส่เป็น jungle jungle อยู่ตรงไหน เหตุผลที่ผมเลือกเป็น jungle เพราะว่า เอ้ย jungle jungle เพราะว่ามันสวยดีนะ ไม่ใช่อะไรดินมันสวยนะครับ จะเห็นว่า jungle ในดินมันจะสวยกว่า biome ธรรมดาตรงที่หญ้ามันเป็นสีเขียวสดกว่านะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปให้หมดเลยเป็น jungle ทั้งหมดครับ พยายามอย่าไปเกิน ocean นะครับ เผื่อว่าทุกคนลง mod เป็น mod สัตว์อะไรเป็นที่มันต้องเกิดตาม biome แล้วไปใส่ตรง ocean เนี่ย สัตว์ชนิดนั้นอาจจะไม่เกิดนะครับ พวกปลาพวกอะไรก็ใส่ให้มันตรงกับ biome ก็ได้ครับ ประมาณนี้นะ โอ้แหลกอย่างวันนี้ภูเขาอะไรใส่ให้หมดครับ อ่ะเดี๋ยวตรงกลางนี่ผมจะใส่เป็น biome swamp ก็ใส่ไปก่อนก็ได้ครับ มันเกินเข้าไปนิดหน่อยไม่เป็นไรเราลบออกได้ นี่ครับก็จะเป็นชายหาดนะ ผมก็จะใส่เข้าไป ตรงนี้จะเป็น biome ชายหาดครับสำหรับให้ปูให้อะไรเกิดสำหรับคนลง mod โมเค โมเคเจอร์นะครับ หรือไม่ก็อย่างอื่นนะ ใส่ให้มันเป็น biome ที่ทำให้มีพวกปูพวกอะไรเกิดเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็น biome beach เหมือนกัน โอเค แต่บางทีเนี่ยผมไม่รู้ว่า biome beach มันเป็นอะไรกับ map ของเรานะ บางทีเราใส่ไปเนี่ย ต้นไม้ที่เราใส่ไปใบมันจะสีซีดลงไปครับ ไม่สวยนะ แล้วก็มาใส่ biome river ครับ อ่า อันนี้เป็น river โอเค river ใส่เข้าไปเลยครับตรงนี้ จริงๆ river ใส่ตรงต้นๆครับ แล้วก็เรามาใส่ swamp ปิดท้ายก็ได้ swamp อ่า เป็น swamp ปิดท้าย สำหรับคนลง shader มันจะสวยมากเลย แต่แต่ผมลงไม่ได้นะ จริงๆก็ลงได้ครับ ตอนเล่นคนเดียว แต่พอเราลง shader แล้วเราอัดคลิปไปด้วยเนี่ย เราหลุดเลย เราเล่นไม่ได้ครับ ไม่รู้ทำไมนะ ต้องขออภัยด้วยตรงนี้ที่ภาพออกมาไม่สวยนะครับ เพราะว่าคอมผมยังไม่ใช่คอมที่ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ทำคลิปไปหาตังค์ไปอัพคอมใหม่ด้วย หาซื้อไมค์ใหม่ด้วย ไมค์นี่ยังเป็นไมค์เวอร์ชันธรรมดา เวอร์ชันกากๆอยู่นะครับ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ map ของเรา เราเสร็จแล้วเราต้องการต้นไม้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดต้นไม้หรือว่า custom tree ขึ้นมาให้นะ เป็นไม้ต้นไม้ที่สร้างขึ้นมาเป็นต้นไม้ custom นะครับ บวกครับ ผมเอาต้นไม้เนี่ย พอเราโหลดเสร็จปุ๊บ เรากดคลิกเข้าไปในไฟล์ที่เราโหลดเสร็จเลยนะครับ ไอ้ custom tree เนี่ย เขาจะไม่ให้เราไปลากใส่อะไร แล้วเราก็ไปลากที่มันเป็นเอกสารแบบเนี้ยหาลองกดหาดูครับข้างในพวกในไฟล์ที่มันเป็นไฟล์แบบเนี้ยนะ แล้วเราก็กดเข้าไปอีกทีนึงนะครับ กดเข้าไปอีกทีแล้วก็เลือกค้นแต่ละไฟล์ให้ได้ครับ แล้วมันจะขึ้นเป็นชื่อต้นไม้ชื่ออะไรแบบนี้ขึ้นมาครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะ อ่า เราก็กดเลือกไปเลยครับ Open เดี๋ยวรอมันประมวลผลให้เรา โอเค แล้วก็ เอ้ย อันนี้มันเป็นพื้นดิน เราจะเห็นต้นไม้ที่เขากำหนดมาให้เราครับ มันก็จะเป็นต้นไม้สูงๆแบบนี้ เราต้องการครับ เราต้องการ เรากด โอเค เอ้ย แต่ตอนนี้เราลืม อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ครับ อ่า เราต้องการให้ต้นไม้ต้นนี้มันอยู่บางๆนะ เราไม่ต้องการใส่ให้มันหนามากเกินไป เราก็ใส่สามร้อยครับ ยิ่งตัวเลขเล็ก ต้นไม้ที่เราใส่เข้าไปมันก็ยิ่งหนาขึ้นครับ แต่ผมจะใส่ตัวเลขเยอะๆ แล้วต้นไม้มันก็จะบางลง ก็อาจจะแบบกดออกมาก่อนครับ เราจะเห็นต้นไม้ที่บางลง กด enter ครับ อ่า ต้นไม้เราบางเหลือแค่นี้ละ เพราะว่าเราต้องการให้ต้นไม้เนี่ยมันคละกันไป เราไม่ต้องการให้มันหนามากเกินไป เลือกสีได้ครับ แต่ผมยังไม่เลือกนะ เพราะว่าอันนี้เป็นต้นแรก โอเค เรามาใส่ต้นไม้กันครับ ผมจะใส่สเปรย์ให้มันทั่วๆเลย ขั้นตอนนี้ไม่ต้องซูมก็ได้นะ ถ้าซูมมันจะมองไม่เห็นให้ว่าเราใส่ตรงไหนไปบ้าง โอเคครับ แค่นี้ก็พอ แล้วก็ไปเลือกต้นอื่นกันดีกว่า add object layer ครับ แล้วก็บวก เฮ้ย ผมมาเร็วไปนี่หว่า ตอนแรกยังไม่ได้บอกเลยว่ามันเข้ามาตรงไหน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูทีหลังก็ได้ครับ นี่ ไม่รู้จะสอนไวไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมว่า อันนี้จะเป็น Jungle Brush หรือว่าเป็นพุ่มพุ่มไม้ในป่านั่นเอง ผมจะใช้เป็น เป็นแบบนี้แล้วกันครับ กด Open แล้วก็กดโอเคเข้าไป แก้ไขก่อน อ่า ตัวนี้เป็น สองร้อย นะครับ ให้มันหนาหน่อย ใส่สีเข้าไปใหม่ครับ เป็นสีชมพูแล้วกัน กดโอเค แล้วเราก็ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะว่า เดี๋ยว only on นี่ครับ only on เข้าไป only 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 Thailand only โอเค กดไปที่ land เราสามารถเลือกได้ครับ กด layer หรือไม่ก็เป็นบล็อกนะ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึง โอเค เสร็จแล้วครับทุกคน แล้วเราก็ไปเลือกต้นไม้ต้นต่อไป อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อน ตอนแรกเราอยู่ terrain ในการสร้างเกาะสร้าง map นะครับ ให้เราคลิกมาที่ custom ครับ ตอนแรกมันจะยังไม่มี custom มั้ง เรากดมาที่ layer ก่อนครับ ถ้าเกิดตอนแรกไม่มี custom นะ กดมาที่ layer แล้วก็กด add custom layer ตรงข้างล่างสุดครับ มันก็จะได้หน้า custom มาอย่างนี้นะ แล้วก็ custom แล้วก็เข้าไป โอเค ผมจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่อยากจะใส่ใต้น้ำให้กลายเป็นพวก gravel พวกอะไรก็คลิกเข้าไปได้ครับ คลิกดูดน้ำออกนะ คลิกเข้าไปที่น้ำแล้วก็กดคลิกขวานะครับ เป็นการดูดน้ำทั้งหมดในเกาะออกนะครับ แล้วก็ทำการใส่ gravel เข้าไป อ่านี่จะเป็น gravel นะ อ่าผมจะใส่แค่นี้ครับ แล้วก็เราก็ใส่น้ำเข้ามาทับได้เลย เราดูระดับน้ำได้ตรงนี้ครับ อ่า ไม่รู้ทุกคนจะเห็นป่ะ เดี๋ยวผมซูมให้นะ ถ้าซูมเป็นนะครับ มันจะเขียนว่า water level นะครับ หรือว่าระดับน้ำนั่นเอง ตอนนี้ผมอยู่ที่ หกสิบ เห็นไหม depth อยู่ที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ผมขาดการใส่น้ำอีกสองครั้งก็ใส่ไป อ่ะ หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสอง เรียบร้อยครับ แค่นี้เกาะเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กดไฟล์นะครับ จะเซฟก็กดตรงไฟล์ครับสำหรับคนที่กลัวคอมดับนะ แต่ผมจะกดตรงนี้เลย export world to Minecraft map นะ กดเข้าไปเลยครับ มาที่หน้านี้ครับทุกคน เราเปลี่ยนตรง trace จะเปลี่ยนชื่อก็ได้ หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ ทุกคนจะเห็นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ export everything ไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากให้สิ่งก่อสร้างเกิดเนี่ย ก็กด structure ไว้ แต่ผมจะไม่อยากให้มันเกิดนะ เพราะว่ามันจะมีพวกปราสาท guardian เกิดนะครับ ผมไม่เอา ผมกดทิ้งไป แล้วก็อันนี้ก็เป็นปกติครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรมากละ มาที่ cave นะครับ แล้วก็ไอ้พวกแชมพวกอะไรนะครับ หรือว่าช่องว่างของถ้ำนะครับ เราเอา cave break the surface ออกก็ได้ครับ ไม่งั้นมันจะทำลาย map สวยๆของเรานะครับ อ่ะ กดออกไป เพราะว่าอันนี้มันคือการสร้างถ้ำขึ้นมาบนเหนือพื้นดินนะครับ เราก็ลบมันทิ้งทิ้งไปนะครับ เราไม่ต้องการ กด cave everywhere cave everywhere แล้วก็ cham everywhere เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรละ กดมาที่ resource อันนี้ก็จะเป็นการปรับแร่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเปอร์เซ็นต์แร่เกิดมีโอกาสมีโอกาสเกิดรวมกันกี่กองกี่บล็อกอะไรประมาณนี้ครับ ก็ใส่ใส่ไป มีโอกาสเจอบน Y เท่าไหร่บน Y ต้นๆ ก็มีโอกาสเจอเพชรได้ ก็สามารถปรับกันได้ที่ตรงนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันปรับยังไงนะ ให้มาดูตรงที่มันมีแร่เยอะๆที่สุด แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ diamond เกิดเยอะเท่าๆกับถ่าน แล้วก็มาปรับตรงนี้ได้ครับ แล้วก็มาที่อันนี้ผมจะไม่ปรับอะไรนะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นปกตินะครับ แล้วก็มาตรง Other Layer นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างป่านะครับ ปกติสำหรับใครที่ไม่อยาก Custom Layer ก็มาปรับเอาตรงนี้นะครับ ก็หมดแล้ว โอเค เรากด Export ได้เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมว่าผมจะตัดไปตอนที่ Export เสร็จนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานอยู่สักพักหนึ่งเลยแหละ โอเคนะครับทุกคน นี่เป็นแมปที่เราสร้างมาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองบินดูสักหน่อยนะครับ อ่า นี่ครับที่ผมบอกว่ามันไม่สวย มันก็จะเป็นแบบนี้นะ จริงๆใส่ไบโอมไอ้นี้ไปเลยครับ เนี่ย ผมก็คิดผิดเป็นใส่ไบโอมนี้เข้ามา มันไม่สวยเลยนะครับเนี่ย อาจะเห็นได้ว่าการที่เราใส่ไอ้ไบโอมสวัมไปเนี่ย มันก็จะเป็นต้นไม้ตายๆแบบนี้ มันไม่สวยเลยครับ มันเหมือนต้นไม้เน่านะ <laughs> ไม่สวยเลย จริงๆเราเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวผมขอเวลาไปเปลี่ยนมาแป๊บนึง เป็นไบโอม ไบโอมธรรมดาครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราไปเปลี่ยนไบโอมมาเป็นที่เรียบร้อยละ อ่า นี่จะเห็นว่ามันสวยขึ้นนะ ก็เป็นไบโอม jungle นะครับ ที่ใส่เข้ามาเนี่ย ตรงนี้นะครับ อ่า ต้นไม้ก็จะดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นหาดเล็กๆของเรานะครับ เห็นว่าจะเห็นได้ว่ามันจะมีต้นไม้ที่มันโผล่เข้ามาด้วยนะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นไม้ชายหาดของเรา ที่เราสร้างมันไว้นะครับ แล้วก็จะแอด แล้วก็เซตมันเข้ามาให้มันเป็นต้นไม้ริมหาดนะครับ จริงๆไอ้ต้นไม้สีขาวเนี่ยมันไม่เข้ากับสภาพอากาศเลยดูดิ ไม่เข้ากับสภาพภูมิประเทศ ประเทศแบบไม่เข้ากับสภาพภูมิประเทศเลยนะครับ แต่ก็ใส่ๆมันเข้ามาไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะบินไปดูมุมสูงดีกว่า อ่า นี่ ประมาณนี้ครับ นี่ใหญ่อยู่พอสมควรเลยแล้วเนี่ย อันเนี้ยที่ผมบอกว่าไม่อยากให้ใส่เป็น biome beach เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ ใบไม้มันจะซีดกว่า biome ธรรมดาอยู่เยอะเลยนะ เดี๋ยวผมปรับ อันนี้ปรับ ปรับเยอะเกินไปก็แหลกนะครับ อ่ะ เนี่ย เห็นว่ามันจะเป็นต้นดำๆ ต้นสีซีดลงมาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ใส่ๆไปครับ ให้มันดูมีหลายไบโอมมากขึ้น อันนี้เราใส่ต้นไม้น้อยไปครับ จริงๆต้องไปใส่เพิ่มเนี่ย มันจะมีโซนโล่งๆแบบนี้อยู่นะครับ ถ้าสำหรับใครที่ชอบแบบนี้ก็ใส่แบบนี้ไปก็ได้ครับ มา เดี๋ยวเราไปดูภูเขาไฟที่เป็น signature ของวันนี้กันเลยดีกว่า อ่ะเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาจะ generate มาให้หมดเลยนะ นี่ก็จะเป็นพื้นดินเข้ามาหน่อยนึง แล้วก็ลงไปอีกก็จะเป็น gravel นะครับ ที่เราเซตเข้ามานะสำหรับพื้นน้ำนะครับ แต่ไกลๆไปก็จะเป็นพื้นดินธรรมดาละ เพราะว่าเราเซตเป็นดินนะครับ สำหรับใครที่อยู่เวอร์ชั่นใหม่ๆ ตรงนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปด้วยมั้ง อันเนี้ยมีปลามาด้วย อันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก นะครับ ที่ผมบอกว่ามันสามารถเล่นข้ามเวอร์ชันที่เราสร้าง map ได้ มันก็เล่นข้ามได้จริงๆครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ หินแล้วก็เป็นโซนที่เรา add เข้ามา <laughs> อันนี้มันยังมั่วไม่พอนะ มันยังดูเป็นลากๆที่เราลากเข้าไปอยู่ เป็นรอยลากเข้าไป ก็จะเป็นหาดหินครับตรงนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้เป็นภูเขาไฟของเรานั่นเอง เราจะขึ้นไปดูบนยอดกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ เป็นยอดภูเขาไฟ ครั้งนี้ไม่บั๊ก ไม่บั๊กแค่ครั้งนี้ ครั้งที่ผมเล่น หนึ่งร้อย วันมันบั๊กภูเขาไฟขาดครึ่งนะครับ อันนี้ <laughs> อันนี้ไปขาดครึ่งนะ เออ ดีดีดี ก็ประมาณนี้ครับ เป็นภูเขาไฟของเรานะ แต่ผมยังทำมันไม่ค่อยสวยนะ มันยังมีนูนขึ้นนูนลง ดูไม่เหมือนภูเขาไฟเลยครับ ก็ไปปรับ slope ไปปรับให้มัน smooth ขึ้นมาก็ได้ครับ สำหรับใครที่อยากจะทำให้มันดูสูงๆนะ โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เป็นการสร้าง map ด้วยโปรแกรม Worldpainter ก็อันนี้เป็น map เล็กๆนะ ใครจะไปสร้าง map ใหญ่ก็สามารถสร้างได้เลยแล้วแต่คนนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพพร้อมกับ shader ให้ดูตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ บาย